เมืองแป้แห่ระเบิดเจ้าสาวงามคุณย่าหวังเจ้า ช่างหนึ่งแนะนำให้รู้จักคุณย่าหวังแม่ของผมแม่ของย่าของช่างหนึ่งเองน่ะเป็นสาวงามเมืองแป้
คือต้นสักเรา
ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้ท่านบ่อยู่แล้วท่านเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นอย่างเขาเป็นเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ตึงงามงามงามตรงบนพุ่นนะเออเนาะ
ปลูกยาวเลย ร้อยต้น
ก็คือนี่เป็นคลิปเก่าเนาะช่างหนึ่งเอามาเล่าให้ฟังว่าช่างหนึ่งตอนที่ไปปลูกต้นซักนะที่สวนที่เมืองแป้นะโอ้อิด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 ตึงห้อนนะตึงห้อนตึงอิดเนี่ยนะ
ตก แต่ว่า
โอ้เข้าตาเลยอะ
คนปิด ฤดูร้อน
เหงื่อเข้าตาเนี่ยขี้โปขี้โปกันนักนักตอนนั้นฝนมันตกอีเนาะเออเนาะฝนมันตกแล้วก็แบบอย่าหวังเนี่ยตอนนั้น
ว่าแล้ว
หลายปีแล้วเนาะเมินเนาะหลายปีละเอ่อจำไม่ได้ละเมินตอนใดแต่เป็นคลิปเก่าก็เอามาเล่าให้ฟังเนี่ยมันเป็นความประทับใจขอบคุณเทคโนโลยีปัจจุบันนี่นะเอ่อที่ว่าเราเก็บคลิปไว้เนี่ยก็สาวงามเนาะ สาวสาวเมืองแปะตอนนั้นน่าประมาณเจ็ดสิบได้ค่ะเออ เออน่าฮักก็งามก็
สวัสดีเจ้าอีน้องเป็นสาวเหนือเมืองแป้เจ้า
ปเมืองแปะมันจะงามเนาะ
งามกะ ตึกงาม
เออเนี่ยลงก็สักนะประมาณเออรู้สึกว่าช่วงนั้นลงประมาณหนึ่งพันต้นเห็นจะได้นะอ่าประมาณเนี้ยแต่ตอนนี้ก็มันก็มีลมหายตายจากนะมึงไม่ได้ไปซ่อมกำเตือเนาะอืมเนาะเมาะ เนี่ยลงเก่าน้อยๆแต่เนี่ยช่วงนี้ก็ท่วมหัวแล้วนะท่วมหัวท่วมเก่าแล้วยาแห้งแห้งขนาดอันนี้มันเป็นภูเขาตึงลูกเลยนะแต่ว่าตีตีช่างหนึ่งปลูกเนี่ยมันเป็นปลูกอ่ะห่อนแกกะอย่าหวัง
พ่อแกจะจะปิ๊กเป็นลมเลยเนี่ย
จังช่างหนึ่งปลูกนี่น่ะอ่าปลูกอ่า คล้ายๆครับซีกหนึ่งของภูเขาอ่ะเห็นซีกหนึ่งซีกซีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่คือพอเอ่ออันนี้จะเป็นตังพุทธนี่ที่พอไปทางหน้าจะเป็นสวนมะขามส้มนะมะขามเปรี้ยวนั่นเองครับเหมาะเหมาะนะนี่ประมาณ หลายต้นอยู่เหมือนกันนะสามสามสิบต้นกันแล้วกันช่วงนี้ไอ้ช่วงเนี้ยนี่เป็นหม่อนตั้งเหนือตั้งเขาเรียกว่าหม่อนได้เกิงเนี่ยอาหารเสาไฟฟ้าท่านก็ตั้งตั้งหลายปูนตั้งปูนตั้งตั้งปูนเป็น มะขามเนาะมะขามลอยก็ต้นเนาะเออน่ะ ในฝั่งนี้เขาก็เลยลงลงซักหมดเลยเออนะ แล้วมันจะมีพื้นที่ราบแห่งส่วนหนึ่งก่อนนะมีสระน้ำตัวนะแต่ตัวนี้มันเป็นหม่อนเป็นภูเขาเป็นดอยวะแต่
ลงดอย
เดินนี่ประมาณสักเกือบสี่สิบห้าองศานะที่ช่างหนึ่งยืนอยู่นี่นะ เอ้ยเนาะ
ต้นมะขามใหญ่มาก
อิดแต่บะม่วนมีความสุข
สูงมากเลย
เนี่ยแต่เก็บนี่ต้นมะขามเปรี้ยวนะที่เห็นนะคือต้นมะขามส้มตรงนั้นเลยอ่ะอุยราคาดีนะมะขามส้มเนี่ยมีหลายต้นอยู่ประมาณสามสามสามสิบต้นเนี่ยช่วงนั้นที่ไปนะประมาณออกดอกแล้วเนี่ยก็ดอกงามเนาะ ดอกมะขาม เนี่ยมันจะมีช่องแบบช่องภูเขาอ่ะมันจะมีน้ำจะไหลผ่านอันนี้คือน้ำปลามันไหลผ่าน
ด้วย
ยังน้ำปลาบอกมาเกิดตอนนั้นนะตอนตอนตอนนี้มันมีจะมีห้องฝนตกจะมีน้ำไหลตลอดเวลานะหน้าฝน
หัวขาด
แต่ว่าละหน้าแห้งนะหน้าแล้งหน้าแห้งเออหน้าแห้งหน้าแล้งนั่นแหละ มันจะแห้งแล้งนะจะมีน้ำเด้อแต่แต่ช่วงนี้จีไปน้ำเย็นน้ำเย็นเย็นบอกตรงๆน้ำเย็นขนาดนักเลยนะเนี่ย เอามันเป็นช่องภูเขานะเวลาน้ำปลามาเนี่ยอย่าไปเกี่ยวยืนนะจะบอกให้ก่อนลอยตะป่องตะป่องตะป่องไปตึงไม้ตึงต้นไม้ตึงขี้โคลนเนี่ยไปหมดอ่ะ เจอก็ในนี่มันจะมีป่าอยู่ตัวแล้วก็มันจะมีเอ่อเขาเรียกว่าก็มีปูนะปูปูผาปูภูเขาอ่ะเออแต่หาดูยากแต่ว่านั่นไปยังบ่มีเถอะนะนี่น้ำมันยังขุ่นๆน้ำยังขุ่นๆอยู่นะน้ำขุ่นน้ำขุ่นๆคือน้ำขุ่นนั่นเองเออมันก็พอประหันนะมันจะอยู่ตามผามันจะเป็นหินผาหินผาจะมีปูอยู่แต่น้ำใสนะเนี่ยเออใสขึ้นละเออเย็นเย็นบอกตรงนะอุณหภูมิช่างหนึ่งหน้าประมาณหน้า หน้าต่ำกว่าสามองศานะมันเย็นเย็นแต่แต่ละ เย็นเจี๊ยบอ่ะเออ จะมีแบบไอ้ต้นไอ้แถวนี้จะมีหน่อไม้นักนักนักเวลาหน้าหน้าฝนแรกๆจะมีหน่อเออตึงหน่อไม้ตึงเฮ็ดตึงเองนะเดี๋ยวเดี๋ยวพาพาไปพอเฮ็ดนะตึงตึงหลังเนี่ย ช่วงนี้มันเป็นช่วงฝนพอดีนะที่ไปต่อช่วงนั้นนะฝนฝนมาใหม่ๆมาใหม่ๆเสร็จเรียบร้อยมันก็จะมีเฮ็ดขึ้นแถวเนี้ยนักนักแต่ตีช่างหนึ่งมาถ่ายรูปยืนถ่ายวิดีโออยู่นี่นะมันมันแบบเขาเก็บกันไปหมดนะอ้านี่หมาสุน่าฮักอยู่ที่สวนเจ้าหมอย หมอย เออน้องเป็นจะได้ของลูกอืม เก่งเนี่ยหาหาล่าสัตว์อย่างเก่งขนาดนั้นน้องหมอยเนี่ยเออแต่แต่ก็จือหมอยแต่แต่ตอนนี้น่าจะยังบ่อยู่แล้วล่ะเออเมินแกแล้วเนาะ เท่าตายไปละเออ เนี่ยก็คนงานก็มาช่วยกันปลูกซักนะ เออนั่นแหละ เนี่ยเนี่ยบนภูเขาภูเขาตั้งลูกเลยตั้งเนี่ยลงซักหมดเลยเออตั้งหลายปูนก็เป็นต้นมะขามหวานนะมะขามหวานนี่พันธุ์ของจังหนึ่งเอามาจากเพชรบูรณ์นะปลูกเมื่อมันนี่ดูต้นซักที่แบบที่มีอยู่ในที่สวนของจังหนึ่งนะเหมาะขนาดนั้นเลยไอ้นี่เมิร์ดแกละนี่จะขึ้นครับเราเขียงขึ้นอันนี้สี่สิบห้าองศาเลยนะ มันสูงขนาดแล้วตรงเนี้ย ไอ้ช่วงจีจังหนึ่งอยู่เนี่ยไอ้ตั้งตั้งขวานี่จะเป็นเป็นป่าสงวนแห่งชาติเนาะแล้วก็ทางซ้ายจะเป็นของตีของจังหนึ่งเองนะ เออเหมาะนี่เหมาะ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 เนี่ยขี่แล้วเขียงขึ้นดอยนะโอ้ยอีกเสียงต้องใส่เกียร์หนึ่งนะครับใส่เกียร์อื่นขึ้นมาจะได้เนอะเนี่ยบอกเพื่อก่อนนะ เหมาะ เออจะไหวบ่ไหวเวฟลอยเนี่ยเวฟลอยเดียวมาได้แต่ขึ้นได้นะรถยี่ห้อนี้มันเก่งขนาดนักเลยชอบเนี่ยก็ซักในที่สวนช่างหนึ่งเนี่ยใหญ่ละโตละเออ นะ เนี่ย ขึ้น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 ไปตอนนี้แวะไปเอารู้สึกว่าไปเอาน้ำตีตีกระท่อมนะแล้วก็เอามาเลี้ยงคนงานเนี่ยบนยอดสุดของเนี่ยจะมีเสาไฟฟ้าอยู่ข้างบนเนี่ยเออแล้วก็จะมองเห็นอันนี้ภูเขาครึ่งซีกเลยช่างหนึ่งลงต้นสักหมดเลยลงเป็นพันต้นนี่ไงพอหันก็เนี่ยเก็บเฮ็ดเฮ็ดจากแถวสวนช่างหนึ่งเนี่ยเฮ็ดอะไรว่าเฮ็ดหนึ่งก็ เออเฮ็ดเดี๋ยวจำไม่ได้แล้วเฮ็ดนั่นแหละเออเป็นเฮ็ดธรรมชาตินะที่หันอยู่กันเนี่ยชาวบ้านก็ไปเก็บกันนะเขาจะมีรถเคียงเข้าไปกันนะสิบสาวกันนะว่าหันนะหลายกันขนาดแล้วก็ไปเอาตะกร้าไปทุกๆเอามาขายเนี่ยเก็บกันเหมาะขนาดนักเลยเนี่ยวันนั้นแกงล้ำขนาดละเฮ็ดโคนเฮ็ดโคนเฮ็ดโคนเออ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 
เฮ็ดโคนเจ้า
เหมาะจะอู้ล้ำล้ำจนชอบกินขนาดนักเนี่ยญาติญาติพี่ๆน้องๆนะใจกันแบบเนี่ยเออเนี่ยคุณย่าบางแม่ของผมเองเออ ที่นี่จังหวัดแพร่ครับผมก็เป็นสวนของช่างหนึ่งเองเนาะเออเนี่ยที่ปลูกต้นสักย่าหวังสาวงามเมืองแพร่ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ตอนนี้เธอเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ก็เติงเปิ่นก็เติงเปิ่นนะก็เลยหันคลิปนี้ก็เลยเอาเอามารีรันแห่งกรรมเลยเนาะเพื่อความทรงจำดีๆงามๆนะยังคิดถึงแม่เสมอมีโอกาสทำบุญก็ทำบุญให้แม่ตลอดเวลาเนอะแม่เด้อแม่คุณย่าหวังพลอยเหลืองแม่ของผมเอง อ่า ครับความทรงจำดีๆของช่างหนึ่งเนาะเก็บมาฝากฝากกันเออเออเออ ขอบคุณครับที่ติดตามชมนะจ๊ะเออ สวัสดีครับบ๊ายบายรายงานสดจากเมืองแพร่สดหรือเปล่าไม่ได้สดเป็นอดีตความทรงจำดีๆครับสวัสดีครับบ๊ายบาย